พระวาจาประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบ สมโภชพระคริสตสมภพ บทอ่านจากหนังสือประกาศกอิสยาห์ เท้าของผู้นำข่าวดี มาประกาศบนภูเขา ช่างงามยิ่งนัก เขาประกาศสันติภาพ นำข่าวดี ประกาศความรอดพ้น กล่าวแก่สิโยนว่า พระเจ้าของท่านทรงเป็นกษัตริย์ปกครอง องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสำแดงพระอานุภาพ ต่อหน้าประชาชาติทั้งปวง ชนชาติทั้งหลายจากสุดปลายแผ่นดินจะได้เห็นว่า พระเจ้าของเราประทานความรอดพ้นให้แก่เรา บทอ่านจากจดหมายนบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวฮีบรู ในอดีต พระเจ้าตรัสกับบรรพบุรุษของเรา โดยทางประกาศกหลายวาระและหลายวิธี ครั้นสมัยนี้เป็นวาระสุดท้าย พระองค์ตรัสกับเราโดยทางพระบุตร บัดนี้พระบุตรทรงลบล้างมลทินแห่งบาปเสร็จสิ้นแล้ว จึงเสด็จขึ้นสวรรค์ ประทับณเบื้องขวาแห่งพระมหิทธานุภาพ ดังนั้น พระบุตรทรงอยู่เหนือบรรดาทูตสวรรค์ เช่นเดียวกับพระนามที่ทรงได้รับนั้น ประเสริฐกว่านามของบรรดาทูตสวรรค์ พระเจ้าเคยตรัสแก่ทูตสวรรค์องค์ใดบ้างว่า ท่านเป็นบุตรของเรา เราให้กำเนิดท่านในวันนี้ หรือว่าเราจะเป็นบิดาของเขา และเขาจะเป็นบุตรของเรา พระวรสารบุญยอห์น เมื่อแรกเริ่มนั้น พระวจนาถทรงดำรงอยู่แล้ว พระวจนาถประทับอยู่กับพระเจ้า และพระวจนาถเป็นพระเจ้า พระองค์ประทับอยู่กับพระเจ้าแล้วตั้งแต่แรกเริ่ม พระเจ้าทรงสร้างทุกสิ่งอาศัยพระวจนาถ ไม่มีสักสิ่งเดียวที่พระเจ้าไม่ทรงสร้างโดยทางพระวจนาถ ชีวิตอยู่ในพระองค์ และชีวิตเป็นแสงสว่างสำหรับมนุษย์ แสงสว่างส่องในความมืด และความมืดกลืนแสงสว่างนั้นไม่ได้ แสงสว่างแท้จริง ซึ่งส่องสว่างแก่มนุษย์ทุกคน กำลังจะมาสู่โลก พระวจนาถประทับอยู่ในโลก และโลกถูกสร้างโดยอาศัยพระองค์ แต่โลกไม่รู้จักพระองค์ พระองค์เสด็จมาสู่บ้านเมืองของพระองค์ แต่ประชากรของพระองค์ไม่ยอมรับพระองค์ ผู้ใดที่ยอมรับพระองค์ คือผู้ที่เชื่อในพระนามของพระองค์ พระองค์ประทานอำนาจให้ผู้นั้นกลายเป็นบุตรของพระเจ้า เขาไม่ได้เกิดจากสายเลือด ไม่ได้เกิดจากความปรารถนาตามธรรมชาติ ไม่ได้เกิดจากความต้องการของมนุษย์ แต่เกิดจากพระเจ้า พระวจนะทรงรับธรรมชาติมนุษย์ และเสด็จมาประทับอยู่ในหมู่เรา เราได้เห็นพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ เป็นพระสิริรุ่งโรจน์ที่ทรงรับจากพระบิดา ในฐานะพระบุตรเพียงพระองค์เดียว เปี่ยมด้วยพระหรรษทานและความจริง ข้อคิด เชิญชวนเราเปิดใจรับพระวาจา พระวจนะทรงรับธรรมชาติมนุษย์ และเสด็จมาประทับอยู่ในหมู่เรา เราได้เห็นพระสิริรุ่งโรจน์ เป็นพระสิริรุ่งโรจน์ที่ทรงรับจากพระบิดา ในฐานะพระบุตรเพียงพระองค์เดียว เปี่ยมด้วยพระหรรษทานและความจริง เพื่อเราจะได้เข้าใจในพระวาจา ในวันสมโภชพระคริสตสมภพนี้ ถึงความจริงที่เกิดขึ้น และมีผลต่อชีวิตของมนุษยชาติทั้งหลาย พระองค์ทรงนำเราให้เข้ามามีส่วนร่วมในพระหรรษทาน พระสิริรุ่งโรจน์ และความรอดพ้นของพระองค์ ดังนั้นให้เราตั้งใจทำตามพระวาจา ด้วยความชื่นชมยินดี ในการบังเกิดของพระองค์ เราต้องเรียนรู้จากพระองค์ เราต้องยอมรับพระองค์ และเราต้องเชื่อในพระนามของพระองค์มากยิ่งขึ้น และนำความยินดีนี้ไปสู่คนรอบข้างต่อไป ขอบคุณหนังสือ ไบเบิล ไดอารี่ สองพันยี่สิบ